โอเค
ที่ดีอย่างมากนะครับที่ทางทีมระยอง เอฟ ซี ของคนระยองจะได้จับมือครั้งสำคัญครับกับบริษัทซิงเกอร์จำกัดมหาชน ซึ่งถ้าเราพูดถึงซิงเกอร์เนี่ยนะครับผมกับรุ่นนายกชา
ของทีมระยอง เอฟ ซี ผมว่าระยอง เอฟ ซี นี่ทำมานานแล้วครับ ล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยเพราะเราไม่มีนโยบายไปเรียกร้องบริษัทมีจังหวัดระยองไปเยอะแยะแต่ผมมีนโยบายว่าใครเต็มใจใครเห็นความสำคัญใครรักกีฬาใครอยากเห็นอนาคตของชาติส่งเสริมกีฬามากับพวกเรา
เดียวกันกับทางสโมสรระยอง เอฟ ซี หลังจากที่เราได้พูดคุยกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับในการเป็นผู้สนับสนุนหลักของระยอง เอฟ ซี เนี่ยเราไม่ได้เพียงแค่สนับสนุนสโมสรระยอง เอฟ ซี นะครับแนวทางความมุ่งหวังของบริษัทเองเนี่ยเราต้องการพัฒนาชุมชนให้ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งผมเชื่อว่านี้เป็นวิสัยทัศน์ของระยอง เอฟ ซี เช่นกันในการที่จะพัฒนาชุมชนและสังคมไปด้วยไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้น
เย้อ่ามองกล้องได้เลยนะคะหนึ่งสองสามเฮ้สามารถส่งเสียงได้เพราะเสียงเราจะเข้ากล้องอย่างแน่นอนทุกท่านค่ะ